สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูวรกานต์ รัตนวงศ์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียน 2 เรื่องด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราใกล้จะสอบปลายภาคกันแล้วนะคะ คุณครูเลยต้องบีบเนื้อหาให้จบไวที่สุดนะคะ และเนื้อหาแรกที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือศึกษาข้อมูลผลผลิต และปฏิบัติการแปรรูปการเกษตรที่สนใจค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักเนื้อหากันเนี่ย เราต้องมารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อแรกอธิบายการเลือกผลผลิตและขั้นตอนการแปรรูปการเกษตรที่สนใจค่ะ ข้อที่2นะคะ ออกแบบแผนภาพและปฏิบัติการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่สนใจนะคะ ข้อที่3ค่ะ เห็นประโยชน์และคุณค่าของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่สนใจนะคะ และการเกษตรที่คุณครูเลือกมาแปรรูปในวันนี้นะคะ ก็คือไก่นั่นเองค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าไก่เนี่ยเราสามารถนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง นึกไว้นะคะ แล้วเราก็ไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ว่าสิ่งที่นักเรียนนึกเนี่ยมีตามตัวอย่างที่คุณครูได้ยกมาหรือเปล่า ได้แก่ไก่ฝอยนะคะ ลูกชิ้นไก่ ไก่ยอ ไส้กรอกค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูได้ยกตัวอย่างวิธีทำการทำไก่ยอมาให้นักเรียนรู้นะคะ วิธีทำไก่ยอนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนะคะ เราต้องรู้จักส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะ จะมีเนื้อไก่แช่เย็นนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำแข็งทุบนะคะ แป้งสาลีค่ะ ผงฟู พริกไทยค่ะ หลังจากรู้จักส่วนผสมนะคะ เราไปเตรียมอุปกรณ์กันต่อเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีเครื่องปั่นค่ะ หรือเครื่องบดนะคะ แล้วก็เป็นใบตองค่ะ หรือว่าถาดก้นลึกก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีใบตอง ลังถึงค่ะ หรือว่าซึ้งก็ได้นะคะ หรือเรียกว่าซึ้งค่ะ แล้วก็กะละมังนะคะ แล้วก็เตาแก๊สค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกบดหรือปั่นเนื้อไก่แช่เย็นนะคะ พอเนื้อไก่ละเอียดเนี่ยเติมแป้งสาลีและผงฟูลงไปนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ เติมน้ำปลาพริกไทยแล้วบดหรือปั่นต่อเพื่อให้เนื้อเนียนและก็ละเอียดนะคะ ขั้นตอนที่3เนี่ยใส่น้ำแข็งลงไปบดกับเนื้อไก่ต่อค่ะ พอน้ำแข็งละเอียดเทออกจากเครื่องบดนะคะ หรือเทออกจากเครื่องบดหรือเครื่องปั่นนะคะ ขั้นตอนที่4ปั่นเนื้อไก่ห่อด้วยพลาสติกห่ออาหารนะคะ หรือใส่ในภาชนะค่ะ กดอัดให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็ห่อด้วยหรือห่อด้วยใบตองนะคะ แล้วนำไปนึ่ง 15 นาทีนะคะ จึงยกลงจากเตาเป็นอันเสร็จค่ะ เรามาสรุปหัวข้อการทำไก่ยอในวันนี้นะคะ ไก่ยอเป็นอาหารแปรรูปจากเนื้อไก่บดละเอียดนะคะ ปรุงรสด้วยกระเทียมพริกไทยเกลือค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนำไปนึ่งให้สุกนะคะ เป็นการยืดอายุการบริโภคค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นาน โดยเราเนี่ยแช่ไว้ตู้เย็นเพื่อเก็บรักษาไก่ยอค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ